เข้าเด่นสอง ฤกษ์ใต้ สูตรลับ คิดว่าใช่โผล่วัดใจ งวดที่สิบเจ็ด ตามต่องวดสิบหกสิงหาคมนี้ สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ คลิปนี้มาพบเจอกันสำหรับ อี พี ที่หก ทีมงานได้จัดเลขเด่นเลขวิ่งมาฝากกันอีกหนึ่งชุด สำหรับแนวทางฤกษ์ใต้ สูตรลับ และคิดว่าใช่โผล่วัดใจ ตามต่อ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเก็บข้อมูลกันต่อเลยค่ะ มาดูกันที่ผลงานคิดว่าใช่โผล่วัดใจที่ผ่านมากันเพื่อเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับการวิเคราะห์กันก่อนนะคะ แนวทางเลขเด่นบนลงช่องไป สิบเจ็ด งวด ผลงานเข้าเป้า สิบห้า งวด หลุด สอง งวด มาดูผลงานล่าสุด ในวันหนึ่งสิงหา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดห้าสอง ให้เข้าเลขเด่นสอง มาเก็บแนวทางกันต่อสำหรับงวดใหม่ สิบหก สิงหาคม คิดว่าใช่โผล่วัดใจ ได้เด่น สอง กับเด่น ห้า ผลรางวัลจะออกอะไรนั้นรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ตามมาติดๆด้วยแนวทางสูตรลับ ผลงานล่าสุดงวดหนึ่งสิงหาให้เลขเด่น สอง เจ็ด หนึ่ง หก ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดห้าสอง ให้เข้าเลขเด่นสอง และนี่ก็คืองวดใหม่ สิบหก สิงหา สูตรลับให้เลขเด่น ห้า แปด สาม เก้า สถิติดูตามภาพนะคะ ตามมาด้วยแนวทางฤกษ์ใต้ สำหรับผลงานงวดล่า สถิติมีให้ชม สิบ งวด ดูตามภาพนะคะ สำหรับผลงานงวดล่าสุด สิบหก กรกฎาคมให้เด่น ศูนย์ สี่ หก แปด ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก สาม สอง สี่ ให้เข้าเลขเด่น สี่ งวดหนึ่งสิงหาให้เด่น สอง สาม หก แปด ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปด ห้า สอง ให้เข้าเลขเด่น แปด และเลขเด่น สอง และนี่ก็คืองวดใหม่ สิบหก สิงหา ฤกษ์ใต้ ให้เด่น สาม สอง หก เก้า ตามมาติดๆด้วยแนวทางสำหรับงวดนี้เลขเด่น สถิติมีให้ชมห้างวดดูตามภาพนะคะ สำหรับผลงานงวดล่าสุดหนึ่งสิงหาคมให้เด่นสาม เจ็ด ห้า ท้ายรางวัลที่หนึ่งออกแปด ห้า สองให้เข้าเลขเด่นห้า และนี่ก็คืองวดใหม่สิบหกสิงหา สำหรับงวดนี้เลขเด่นให้เลขเด่นมาที่เลขสอง หก เจ็ด มาต่อกันด้วยแนวทางเลขเด่นมังกรทะยานเมฆ สถิติมีให้ชมตามภาพนะคะ สำหรับผลงานล่าสุดในงวดสิบหกกรกฎาคมให้เลขเด่นสาม หก เจ็ด ท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสาม สอง สี่ และเลขท้ายสองตัวสอง หก มีเลขเด่นสาม มีเลขเด่นสามเข้าที่ท้ายรางวัลที่หนึ่ง และเลขเด่นหกเข้าที่เลขท้ายสองตัวล่าง ในงวดหนึ่งสิงหาให้เลขเด่นศูนย์ สี่ หก ท้ายรางวัลที่หนึ่งออกแปด ห้า สองและเลขท้ายสองตัวห้า ศูนย์ เข้าเด่นศูนย์ที่รางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะ และนี่ก็คืองวดใหม่สิบหกสิงหา เลขเด่นมังกรทะยานเมฆ ให้เลขเด่นมาที่เลขหนึ่ง สี่ เก้า ตามมาด้วยแนวทางเสือตกถังพลังเงินดีเล่มใหม่ สถิติมีให้ชมแปดงวดดูตามภาพได้เลยค่ะ สำหรับผลงานงวดล่าสุดหนึ่งสิงหาคม ให้เด่นเจ็ดและสอง ท้ายรางวัลที่หนึ่งออกแปด ห้า สองให้เข้าเลขเด่นสอง และนี่ก็คืองวดใหม่สิบหกสิงหาคม เสือตกถังพลังเงินดีให้เลขเด่นหก และสาม ตามมาติดๆด้วยแนวทางทำนายดวง สถิติมีให้ชมอย่างยาวนานนะคะดูตามภาพได้เลยค่ะ สำหรับผลงานงวดล่าสุดสิบหกกรกฎาคมให้เลขเด่นแปด หก ศูนย์ หนึ่ง ท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสาม สอง สี่ และเลขท้ายสองตัวออกสอง หก เข้ารางวัลเลขท้ายสองตัวที่เลขเด่นหก ในวันหนึ่งสิงหาคมให้เลขเด่นห้า แปด ศูนย์ เก้า ท้ายรางวัลที่หนึ่งออกแปด ห้า สอง และเลขท้ายสองตัวห้ามีเลขเด่นแปดและห้า เข้าที่ท้ายรางวัลที่หนึ่ง และเลขเด่นห้ากับศูนย์เข้าที่เลข เข้าที่ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวล่าง และนี่ก็คืองวดใหม่ สิบหก สิงหา ทำนายดวง งวดนี้ให้เลขเด่น ห้า เจ็ด สาม สี่ มาดูกันต่อที่แนวทางเซียนนักคิด สถิติมีให้ชมกันอย่างยาวนาน ดูในภาพนะคะ สำหรับผลงานงวดล่าสุด หนึ่ง สิงหาคม ให้เด่น สี่ ห้า แปด ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปด ห้า สอง และเลขท้ายสองตัว ห้า ศูนย์ มีเลขเด่น แปด และ ห้า เข้าที่ท้ายรางวัลที่หนึ่ง และเลขเด่น ห้า เข้าที่เลขท้ายสองตัว และนี่ก็คืองวดใหม่ สิบหก สิงหา เซียนนักคิด ให้เลขเด่นที่เลข สี่ ห้า แปด ตามมาด้วยแนวทางซองสองตัว สถิติมีให้ชม สิบ งวด สำหรับผลงานล่าสุด สิบหก กรกฎาคม ให้เลขเด่น สี่ ห้า แปด ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก สาม สอง สี่ ให้เขาเลขเด่น สี่ ในงวดหนึ่งสิงหาให้เลขเด่น สอง เจ็ด เก้า ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปด ห้า สอง ให้เขาเลขเด่น สอง และนี่ก็คืองวดใหม่ สิบหก สิงหา ซองสองตัว ให้เลขเด่นที่เลข สอง สาม เจ็ด ท้ายคลิปนี้ ทีมงานได้จัดเลขชนข้อมูลตั้งแต่ต้นคลิป เลือกที่เดินดีมาสามแนวทาง คือ ซองสูตรลับ ซองฤกษ์ใต้ และซองสองตัว มีเลขชนกันที่เลขสาม ก็มาตรงกับเลขชุดนี้เลยค่ะ จาก อี พี ที่สอง เซฟเก็บไว้เป็นแนวทางก่อนนะคะ แล้วค่อยไปลุ้นกันต่อในคลิปถัดไปค่ะ วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แอล หก และ เอ็น สาม เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass D J.